I was wandering round town in a city of gold when I was struck by luck 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul.
เทียร่า เทียร่า เทียร่า
The wind that stroked your hair left your scent in the air, and the sun was almost
ซนแล้วอ่ะหายแล้วก็ซนเลย โอ้โห เห็นตาใสๆแล้วเนอะ เดี๋ยวมัมมาถอดอันนี้ออกให้หนูดีกว่าเนาะหนูจะได้สบายสบายนะคะ จะได้เล่นซนเลยเนาะ โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงซนเลยฮะ นิโคตื่นลูก
Fly away with me, and you will see.
บ๊ายบายหนูบ๊ายบาย
But then you looked away before I could say that all I want is you and to be near, standing by your heart. I'll give you my heart, peace when we're apart. But then he walked by, yes, he walked by and started to smile, got up and took him by the
วันนี้มีไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดกับอันนี้เป็น อะไรนะแกงเห็ด แกงเห็ด นี่คุณตาชงชาเย็นมาให้นะคะพอดีที่บ้านมีชาตามืออยู่ค่ะคุณตาก็เลย ทำชาเย็นกับชาดำเย็นมาไว้ รสชาติไทยๆมากค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวออกไปทิ้งขยะใหญ่กันนะคะ แวะมาบ้านภูเขาแป๊บหนึ่งนะคะเอากุญแจมาแขวนค่ะคืออันนี้ค่ะเอาบล็อกกุญแจบล็อกนะคะมาวางไว้ให้ช่างค่ะเขาต้องมาแก้ในข้างในนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทิ้งขยะกันต่อค่ะ แล้วก็มาแวะที่บ้านสวนนะคะ คือช่างก็โทรมาเมื่อวานบอกว่าอาจจะล่าช้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้เขาทำบ้านในตัวเมืองนาโกย่าอยู่และบ้านนั้นคือแบบเสร็จช้ากว่ากำหนดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะมาทำบ้านเราช้าหน่อย แต่ก็ทำไปได้หลายส่วนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจากที่เรามาครั้งที่แล้วอะเขาทำอะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีขยะอะไรหรือเปล่าก็เลยแวะมาดูแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ น่าจะติดวอลเปเปอร์เสร็จหมดแล้วนะคะ ข้างล่าง เนี่ย จะเห็นความแตกต่างของสีตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นสีที่แบบเป็น accent ขึ้นมาให้ต่างนิดนึงค่ะ ส่วนชั้นครัวก็คือฝั่งทางนู้นยังไม่ได้ทำค่ะตรงนี้ มีขยะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเอาไปทิ้ง ห้องนี้ก็คือติดบนเพดานแล้วนะคะ ก็คือโอเคดูสวยทั้งห้องแหละ เหลือพื้น ก็ดูดีค่ะ ดูดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะ ดูห้องข้างบนนะคะ น่าจะติดวอลเปเปอร์เรียบร้อย ติดเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ มีสีเขียวตรงนี้นิดนึง เพราะว่านี่เป็นห้องตาตามิ ก็จะเข้ากับสีเขียวค่ะ แล้วพอเอาเสื่อตาตามิอันใหม่ ก็ไม่ได้ใหม่นะ คือไปทำข้างหน้าใหม่ เสร็จมาวางก็จะสวยเลยทีนี้ ประตูก็คือนี่ขาวเรียบร้อยสวย ก็มาห้องข้างๆนะคะ ห้องข้างๆเราก็ทำสีอีกเหมือนกันนะคะ นี่ มีความเป็นสีฟ้านิดๆห้องใหญ่ แล้วก็พื้นเป็นตาตามินะคะ พอตาตามิมาก็สวยเลยเหมือนกัน คือตัวสีผนังนี่เป็นสีขาวกับสีแนวนี้ เพราะว่าจะได้รับกับพื้นตาตามินะคะ ที่เป็นออกแนวแบบเขียวฟ้าหน่อย ก็อันนี้ก็เป็นสีที่ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบสีนี้ แต่อย่างที่บอกอะสีมีให้เลือกน้อยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เอ๊ะ หรือเราควรจะแบบแปะสีขาวที่ประตูด้วย หรือว่าไว้อย่างนี้ แต่ว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้ดูแย่อะไร เอาไว้อย่างนี้ก็ได้อะ นี่ก็ชมวิว ดูในบ้านก็โอเค ดูไม่มืดแล้วนะคะ เพราะว่าผนังเราเป็นสีขาวสว่าง แล้วก็ตรงนี้โล่งไม่ต้องมีประตู ก็คือต่างจากแบบโฉมแรกที่ยังไม่ได้ปรับปรุงอยู่พอสมควรนะคะ เหลือตรงนี้ถ้าเกิดแบบเอาตัวตาตามิที่แบบทำหน้าใหม่มาแล้วอะมาวางก็คิดว่าน่าจะแบบดูดีขึ้นมามากเลยค่ะ
Smile, got up and took him by the hand. Now I understand that he is your man. You make me weak.
แล้วก็นี่เดี๋ยวไปทิ้งขยะนะคะ ที่ทิ้งขยะเขาก็จะอยู่ในแบบในป่าในเขานิดนึง แต่แบบบรรยากาศตอนแบบช่วงฝนตกเนี่ยค่ะ มันจะแบบดู
まもなく目的地周辺です。
ร่มรื่นมากเลยนะคะ อากาศแบบดูสดชื่นนะคะ ขยะเราก็ไม่เยอะนะคะ มีเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ โรงงานขยะนะคะ
目的地に近づきました。案内を終了。
นี่มาแวะที่โฮมเซ็นเตอร์นะคะ เพราะว่าจะเอากุญแจมาปั๊มค่ะ แล้วก็แบบเตรียมไว้ให้ลูกค้านะคะ ก็เตรียมไว้ทั้ง3บ้านเลยค่ะ กลับมาทำงานกันต่อนะคะ นี่วันนี้ไม่รู้เด็กๆจะกลับมาบ้านเราจะต้องแบบไปส่งที่บ้านเพื่อนอะไรกันอีกหรือเปล่า ก็เป็นหน้าที่ของป๊าป๊าไปนะคะ เดี๋ยวนี้นิคุก็ไม่ค่อยอยู่บ้านแล้วค่ะ กลับมาก็ไปบ้านเพื่อน ไม่ก็เพื่อนมาบ้าน นี่นะไม่ต้องพูดถึงวางกระเป๋าเสร็จไปเลย ส่วนเลโอถ้ากลับเร็วก็มีเพื่อนมาบ้านนะคะ แต่ส่วนใหญ่กลับช้าค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเด็กๆเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาก็แบบโตกันแล้วอะค่ะ เริ่มโตก็จะเริ่มแบบมีโลกกับเพื่อนของเขานะคะ เราก็ทำงานกันต่อไปและอยู่กับน้องแมวของเราต่อไปค่ะ นี่อาบน้ำหมากันนะ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันร้อนแล้วนะ ก็เลยอาบน้ำนอกบ้านได้ ไม่ต้องอาบน้ำอุ่นค่ะ ลิลี่อาบเสร็จแล้วก็ไปหาป้าป่าได้ นุ้งเลอาบน้ำค่ะ ส่วนไลล่านี่ไม่ต้องอาบนะ เพราะว่าไลล่าเขาอาบไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แล้วคือลิลี่ช่วงนี้เป็นเมนนะคะ เป็นประจำเดือน ก็เลยแบบสกปรกหน่อย ก็เลยต้องมาอาบน้ำอ่ะ เพราะว่าใกล้จะหายแล้วแหละ แต่ก็คือน้องเลทำหมันแล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องจะมีทายาทนะคะ ไม่มีนะคะ <coughs> ได้ดูน้องเลเขาไม่นิ่งเลยอ่ะ โอ้โห ลิลี่เขานิ่งกว่าเยอะอะไรคะ ทำไมมารุร้องอะลูก มารุ
玄関におしっこしたからだよ。
<laughs> ทำไมอะ เอ๊ะ
さっき出てたもん、向こうに。
นี่ลองออกมาข้างนอกนะ ทดสอบว่าเลจะออกมาได้ไหม อยากออกมาหามาม่าละสิ แต่ออกไม่ได้ <laughs> เพราะว่าสูงมากแล้วนะคะ ที่กั้นของเรา อ่ะ ไม่ได้ ทดสอบนะ ทดสอบ ร้องใหญ่เลยเลยอยากมา นี่นะทำกันบ้านอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ เอาเสร็จแล้วพอดีอะลูก นี่คุณหนูไปอาบน้ำนะสิลูก ส่วนน้องไวโอกำลังทำอะไรกินกันอยู่นะคะเนี่ย โอ้โห เต้าหู้ใส่หอมเป็นตันเลยค่ะเนี่ย เยอะมาก ทำไมหนูใส่มะนาวอ่ะ มันได้เหรอลูก คอลลาเกะกับมะนาวเหรอ
あれ、エアレルギーじゃないのレオ。
เฮ้ย
え、まあ、レオって
มันไม่อร่อยไหมอ่ะ
エビアレルギーじゃないの？
ไหนดูสิคะ มันเล็กเหรอคะลูก ปรับตรงนี้ไหม นี่ตรงเนี้ย โอเคไหม ปรับมา ไม่เหรอ พอดีแล้วเหรอคะ เจ็บไหม เอามาม้าทำให้มาเร็วมา นี่เราลองมาชิมชาไทยผสมเม็ดแมงลักที่ซื้อมาวันก่อนดูนะคะ มันก็อร่อยอยู่นะคะ แต่ก็ชาไทยตามือจะอร่อยกว่าค่ะ นี่ริคุเขาได้ถือธงพาน้องๆเดินไปโรงเรียนแทนพี่ป.6 นะ เพราะพี่ป.6 ไปเข้าค่าย แล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมลูก กว่าพี่เขาจะกลับมา
多分明日も。
พรุ่งนี้ด้วยแหละมั้ง
で、帰りは多分あるんじゃないかな。
เป็นคนเวลาน้องเขาข้ามถนนอะไรเงี้ยต้องไปยืนตรงกลางถนนแล้วก็แบบให้รถเขาหยุด อันนี้สมุดวาดรูปเล่นของนีนานะคะ เอาไว้แบบเวลาว่างก็นั่งวาดอะไรไป อันนี้ไม่รู้เขาจะวาดอะไรนะคะ น้องเป็ดอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นเด็กอนุบาลนะคะ เขาเขียนว่าโยเจเอ็นค่ะ น่ารักมากเลย เล่มนี้เพิ่งซื้อนะคะ ก็เลยยังไม่ได้วาดอะไรเลยค่ะ ยังโล่งๆอยู่เลย
これは違ってて。
ถอดคอลล่าให้น้องเทียร่าแล้วนะคะ เพราะว่าดูตาเขาค่อนข้างจะหายค่อนข้างดีแล้วค่ะ ก็เลยถอดให้ดีกว่าจะได้สะดวกสะดวก อันนี้ อุ๊ย ถอดปั๊บนี่คือแบบงับมาม่าเลยเหรอ เลียได้ค่ะ เลียได้อย่าหมั่นเคี้ยวนะคะ หมั่นเคี้ยวงับมาม่าเลยเหรอคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ มีไลฟ์สดนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไม่มีคลิปนะคะ ตอน1ทุ่มนะคะ ใครว่างก็แวะเข้ามาพูดคุยกันค่ะ
แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
I was wandering round town in a city of gold when I was struck by luck 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul.